สวัสดีครับ <coughs> วันนี้วันที่เก้า เดือนมิถุนายนปีสองห้าหกห้า วันนี้น้องชายผม อาจารย์โบเซียนโบ หรือแล้วแต่คนจะเอิ้นว่าอะไร บักโบก็ได้ พามาใส่ใส่ครับนี่มื้อนี้
ในห่วย
ครับวันนี้มองกี่เซนครับนี่
สามเส้นครึ่ง
มองสามเซนครึ่งกับกี่เซนครับ
สี่เส้น
สี่เซนเอา สามเซนครึ่งกับสี่เซน กำลังเริ่มจะใส่บัดนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเด้อ ไปแล้วครับ เริ่มยามปลากันแล้ว เริ่มยามปลากันแล้ว นี่ ลูกปลานี่ทั้งกระมังทั้งนี่ เจ้าของช่องก็อยู่ในน้ำนี่แหละ ดูสองกระมังเลยวันนี้ เอาจัดมาหำจัดมา อยู่ใส่ปลาน่ะเบิ่งดูตุ้มตัวปลาดูโอ้งาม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  มองสี่เซน มองสี่เซนครับ เอาปลดปลาครับมองสี่เซนครึ่ง สี่เซนดูปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่ ลอยในน้ำ นู่น ชามกระมังลุงไปแล้วอยู่นู่น มองนั้นมีปลา มองนั้นมีปลาน้ำ ไล่ไหมครับ วันนี้เจ้าของช่องไม่ลงน้ำแล้วครับเริ่มหนาว หำที่หดเบิด นั่นป่า ปลดปลา มือไม้ก็บันนิ่งละหนาว กู้ไปพร้อม กำมังบางเมิดถำเอ้ยคนผู้ดูไม่เห็นป่า ชมบ่เห็นป่า อืม อืมติดถือดีอยู่เนาะช่องนี้เนาะ ถือดีอยู่ช่วงนี้นี่ นะ
เป็นคนผู้ดีนี่
อืม อ้าว ยกปลาให้เบิ่งได้ครับ ยกปลาให้ดูเนี่ย สองกระมังสามกระมังหมดโอ้โหโน่นน่ะปลาขาวมีแต่ตัวใหญ่ๆ มองสี่เซนครับ ตะข่ายสี่เซน ภาพมันอาจจะไม่ชัดหน่อยเพราะผมซูมไกล มันอยู่คนละฝั่งกันเลย เดี๋ยวได้ดูตอนจบตอนท้ายๆนั่น ตอนจบไปสรุปไปดู ปวดปลาอีก โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ <coughs> ตัวใหญ่อย่างนี้ได้ ได้หลายๆไปทำอะไรครับเนี่ย
เอาไปแจกพี่น้องครับ
เอาไปแจกพี่น้อง น้องผมว่าเอาไปแจกพี่น้อง พี่น้องหลายตี
พี่น้องหลายครับ
เออเต็มบ้านเต็มเฮือนตีพี่น้องอ่ะ
หลายครับ
อืม อ๋อ เจ้าของช่องมาไว้แล้วแช่น้ำนานๆบ่ได้ เดี๋ยวมันสิเปื่อย <laughs> อืมปลดเอาปลดเอา อืมกู้ไปพร้อมปลดไปพร้อมมานี่ เอา
มันบ่แม่นปาก
แมน บังเบิดกล้องแนมมาเห็นเบิดหำเอ้ยกระมงกระมังบังเบิด อืม เอาดินเข้าไปแผลแผลแผลเข้าไปแบบนี้เออเอาจางล้อนี่ มองสี่เซนเอา ปลดมันทันแล้วครับกู้ขึ้นมาซะก่อน ฝนมันที่ตก ก็เลยต้องนี่ก่อน นี่ครับปลา พอจะได้อยู่ เบิ่งตัวปลากับฝ่ามือผม นี่จะรุ่นใหญ่ๆ มองสี่เซน พอได้แล้วแรงแล้วงาอยู่แล้วครับ ปลดหำปลด อ่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ คลิปหน้าจะพยายามเอาให้ได้เยอะกว่านี้ ขอบคุณครับ